มินิญี่ปุ่นนะฮะได้ของดีเป็นของเลนโซ่นะครับ ใช้มือเลื่อนเราได้เลยเบาะหลังอ๋อเบาะหลังพับแยกด้วย สวัสดีครับ วันนี้มีเข้าใหม่หนึ่งลำครับผมเป็นมินิญี่ปุ่นนะฮะ Swift โมเดล 2017 นะฮะ ตัวนี้ได้ 2018.19 เป็นรุ่น 1.2 ลิตร ตัว GA นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าในท้องตลาดก็ค่อนข้างจะมีน้อยนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นรถที่เล็กแต่เท่ประหยัดด้วยลูกค้าเลยไม่ค่อยปล่อยมา แต่ว่าที่เรามีครับ 95 Autocar วันนี้รีวิว by โค้ชนุเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ เราได้รถสีดำดุๆมาเลย จากหัวจดท้ายเนี่ย ต้องบอกว่าโฉมเนี้ย ผมว่ามันหล่อที่สุดเลย ในความคิดเห็นของผมนะ ในบรรดารถ eco เครื่อง1,200นะ เอา1,200มาประกวดนะ บ้านเราเนี่ย รุ่นเนี้ยผมว่าหล่อสุด มันได้ความเป็นมินินะฮะ เป็น 5 ประตูรถเล็กที่แบบมีความสปอร์ตแฮชแบ็กอยู่นะฮะ กระจังก็สไตล์ยุโรปนะฮะ ไฟหน้ามี daylight ด้วยนะ ก็คือขับตอนกลางวันเนี่ย ไฟมันจะติดส่องสว่างเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูหัวจดท้ายมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง ล้อแม็กนะครับได้ของดีเป็นของเลนโซ่นะครับ น่าจะเป็นลายซามูไรนะ ตรงก้านมันจะเหมือนดาบซามูไรนะฮะยางยังดีอยู่เลยนะครับดูภายในตัวนี้กุญแจนี่ได้เป็นรีโมทนะครับนี่ไม่โลนะ ได้เป็นรีโมท ติดกันศาสตร์เพิ่มมามาดูข้างในกัน คันนี้เบาะสวยนะครับ เบาะสวยเป็นหนังแดงแบบเขาเรียกแดงอะไรแดงแบบพวกกระเป๋าแพงๆข้างในได้พวงมาลัย multifunction นะครับผม เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องเลย ดูระบบภายในไปด้วย ไมล์ไม่เยอะนะครับ ไมล์แค่แสนโล คันนี้มือเดียว ผู้หญิงใช้นะฮะ โอ้โห แม่ชอบใจเลย ชุดเครื่องเสียงใช้ได้นะเนี่ย โอ้ เป็นทัชสกรีนครับนี่ครับ ใช้มือเลื่อนเอาได้เลยฮะเลือกโหมดได้มี USB FM มีเนนะฮะอันนี้น่าจะต้องมีการใส่พวกการ์ดความจำนะฮะ ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็มีเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน USB อะไรครบพวงมาลัยเป็น multi ตัดเสียงได้ เลือกโหมดจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ โอ้ถือว่าใช้ได้นะ ปรับเสียงขึ้นลงตรงนี้นะครับ ภายในมี Kevlar ตรงแดชบอร์ดเล็กน้อย สวยครับ ใช้งานไม่ยาก แต่ว่าได้อุปกรณ์มาตรฐานครบครันนะครับผมปรับข้างไฟฟ้าด้วย บานคนขับเป็นออโต้ ตัวเนี้ยเครื่องจะเป็นระบบ Duo Jet นะครับ Duo Jet ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบหัวฉีดเครื่องที่มันพัฒนามาจาก 1,200 ตัวเก่านะฮะเดี๋ยวเราดูโครงสร้างกันไปเลย ภายในคง ไม่มีอะไรแล้ว แต่คันนี้ถือค่อนข้างสดนะครับ โอเค ด้านคนขับเดิมเดี๋ยวเรามาหาตัวนี้ใช้นี่ไง ใช้ robot จับเวลาจุ่มสีนะฮะ เดี๋ยวดูถ้าอย่างนี้ต้องมี4บานนะ ถ้ามี4บานแล้วว่าข้างสวย โอ้ นี่สปอร์ต มีการซ่อนมือเปิดไว้ที่ ตรงบานหูช้างนะฮะ ไม่มีนะ ในรถเล็กไม่มีทำถือว่า ดีไซน์ดี ตำแหน่งเดียวกันมีอยู่ สวยนะครับ เบาะหลังอ๋อเบาะหลังพับแยกด้วย ไฟท้ายก็สปอร์ตนะฮะ เป็นแบบ LED นี่ Dual Jet ที่เราพูดเมื่อกี้ อ๋อ เปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะ โครงสร้างน็อตท้ายสวยนะฮะ ตะเข็บหลังสวยนะครับ โอ้อุปกรณ์อยู่ครบเลยครับ นี่รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่มียางอะไหล่นะ แต่เขาจะมีเหมือนคล้ายๆเหมือน เติมลมเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า น่าจะต่อกับที่จุดบุหรี่นะฮะ กรณีโดนตะปูยางแบนอะไรเนี่ยมันสามารถเติมลม เพื่อที่จะไปปะได้ ไม่ต้องขันให้เหนื่อยนะครับผม มี park sensor หลังด้วยนะ2จุด คันนี้ถือว่าสวยนะ ตัวนี้นะครับ น้ำมันได้รองรับแก๊สโซฮอล์ E20 ด้วย 91 95 อะไรได้หมดนะฮะ โอเค ตรงนี้จะเป็นรับสัญญาณพวก FM นะฮะ เป็นแบบคีบฉลาม ออกแบบมาดีนะครับ ข้างนี้ก็ยังอยู่โครงสร้าง 3 บานสวยหมดแล้ว มาดูบานสุดท้าย นี่ครับเพจ นะฮะ Suzuki Motor Thailand เพจเดิมไม่เคยยุ่ง ซอกประตูไม่เคยพ่นดูบานสุดท้ายเลย เป็นยังไง หล่อครับ โอเค โครงสร้าง 5 บานนี่ถือว่าสวยหมดนะฮะ ด้านคนนั่งก็ ยังแน่นๆอยู่เลยเบาะไม่มีช้ำเลยนะครับ แผงข้างสวย เดี๋ยวเรามาดู เตรียมจะให้คะแนนรถคันนี้แล้วว่าสวยขนาดไหนดูที่ห้องเครื่อง โอ้โห สวยเลยครับ สวยมากด้วย สวยแม้กระทั่งผ้ากันความร้อนแต่ เป็นธรรมดาครับ รถมันปีสูงอยู่นะ 18.19 รถมันเพิ่งจะ3 ปี ห้องเครื่องนี้ให้10เต็มเลยดีกว่า คันนี้ให้10เต็มเลย เพราะสวยมาก คะแนนโครงสร้างผมว่า9เต็ม10ได้เลยนะ หัวจรดท้ายสวยหมดเลย มีแค่ สะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันถือเป็นเรื่องธรรมชาติของรถสีดำนะฮะ เครื่องเดินเรียบเลยนะฮะ เรามาตั้งราคากัน มินิ สายเลือด ญี่ปุ่นนะครับผม Swift 1.2 GA ปี 18.19 เอาไปแบบไม่ต้องแพง 359 พอ แถมประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีหรือ 20,000 โลนะครับผม กรณีลูกค้ามีเครดิตนะฮะ add ไลน์เรามาได้เลยเดี๋ยวให้น้องเซลล์วิดีโอคอลแล้วก็ ทำการจัดไฟแนนซ์ในกรณีที่ต้องการเช่าซื้อนะฮะ 2 วันรู้ผลเลย ถ้าไม่มีเวลามารับรถ เดี๋ยวเราสไลด์รถไปส่งกันหน้าบ้านเลยนะฮะ ติดต่อเราได้ที่ใน เพจ 95 Autocar นะฮะ หรือ 95 Channel ในช่องทาง YouTube นะครับผม หรือเบอร์โทร 0963295395 ครับผม นะฮะ 0963295395 เอ๊ะนี่ใบหวยหรือเปล่า <laughs> นะฮะ ที่ 95 Autocar นะครับผม ตลาดไอคาสยามกรเดอะมอลล์บางแคนะฮะ เดี๋ยวมีรถเท่ๆ เข้ามาใหม่จะรีบมารีวิวให้เพื่อนๆ FC โคตรนุได้ดูทันทีเลยนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
Style is the answer to everything.